สวัสดีค่ะ เกษตรก้าวไกลกับสวกวันนี้นะคะ เราอยู่กับศาสตราจารย์วิสิทธิ์ จวสิทธิ์ค่ะ เจ้าของงานวิจัยประเทศไทยปลอดไขมันทรานส์ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะสำหรับวัตถุประสงค์ของงานวิจัยในครั้งนี้คืออะไรคะ
ชื่อเรื่องจะบอกชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายเราต้องการให้ประเทศไทยปลอดไขมันทรานส์ไอ้ไขมันทรานส์เกิดจากอะไรในธรรมชาติเองเนี่ยไอ้ไขมันที่ไม่อิ่มตัวตามธรรมชาติเนี่ยจะมีโครงสร้างทางเคมีซึ่งเราเรียกว่าซิสเมื่อไขมันเหล่านี้ถูกกินเข้าไปอันที่หนึ่งโดยสัตว์เคี้ยวเอื้อง ในกระเพาะหนึ่งเนี่ยจะมีจุลินทรีย์อยู่จุลินทรีย์ก็จะเปลี่ยนไขมันซิสให้เป็นไขมันทรานส์ก็จะพบในเนยแล้วก็ในนมจากสัตว์ทั้งหลายที่เรากินนะฮะแล้วก็ในเนื้อสัตว์ที่มีไขมันติดแหล่งที่สองคือกระบวนการที่เราทำให้น้ำมันบริสุทธิ์เช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มอะไรต่างๆเหล่านี้ กระบวนการพอสกัดมาเสร็จปั๊บหนึ่งก็จะมีกลิ่นซึ่งไม่ไม่พึงปรารถนานะฮะเขาก็ต้องระเหยกลิ่นออกไปอันนั้นให้ความร้อนสูงมาก กระบวนการที่สามคือมนุษย์จงใจให้เกิดเลยเป็นน้ำมันถั่วเหลืองบ้างน้ำมัน ข้าวโพดบ้างเนี่ยนะฮะมันไม่อิ่มตัวซึ่งก็ต้องเติมทางเคมีแล้วเติมไฮโดรเจนเข้าไปเติมเข้าไปบางส่วน ซึ่งถ้าเราเอาน้ำมันพวกนี้มาวิเคราะห์ดูเนี่ยถ้าเกิดธรรมชาติมี สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เรามาผ่านกระบวนการ refine ที่ใช้ในบ้านเราทั่วๆไปมีไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดผ่านกระบวนการนี้เพื่อจงใจทำเนี่ยมันจะมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
และแบบนี้รูปแบบการวิจัยของอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างอะคะ
ไขมันทรานส์เนี่ยเมื่อเทียบกับไขมันอื่นจริงๆมันเลวที่สุดไขมันอิ่มตัวเนี่ยข้อเสียเขาคือทำให้ค่า แอล ดี แอล เพิ่ม แอล ดี แอล ทราบใช่ไหมคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีแต่ขณะเดียวกัน เอช ดี แอล ที่ตัวที่ดีเราเกิดจากออกกำลังกายเนี่ยนะมันก็เพิ่มขึ้นนิดนึงแต่พอถึงไขมันทรานส์ปั๊บนี่ แอล ดี แอล ก็เพิ่ม เอช ดี แอล ยันลดอีกถ้างั้นเราหยุดทำได้ไหมล่ะเขาบอกว่าคนไทยเรามีเทคโนโลยีมานานแล้วในแง่ที่เอาน้ำมันอิ่มตัวตามธรรมชาติที่เรามีมาผสมกับน้ำมันไม่อิ่มตัวก็ได้เนยเทียมได้เนยขาวได้อะไรต่างๆ
แล้วงานวิจัยของเราได้มีการทำร่วมกับหน่วยงานอื่นๆด้วยไหมคะ
โอ้ยทำเยอะฮะเพราะว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้อย.งานไม่เกิดหรอกปัญหาในบ้านเราเรื่องไขมันทรานส์ที่เป็นดราม่ามากๆคือคนไม่รู้เรื่องเราพูด ไอ้นี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการเขาแก้อยู่แล้วแต่เขารอกฎหมายมารองรับแต่กฎหมายจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อมีงานวิจัย support เพราะฉะนั้นสวกเนี่ยให้งานวิจัยที่มา support ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้ทำให้งานมัน smooth ขึ้นเร็วมาก
แล้วแบบนี้ใครจะได้รับประโยชน์จากงานวิจัยในครั้งนี้บ้าง
หลักๆคือประชาชนผู้บริโภคนะส่วนที่สองก็คือว่าในการส่งออกในประชาคมโลกเนี่ยเราก็จะมีเครดิตตรงนี้ละเพราะฉะนั้นการค้าขายเราจะง่ายขึ้น
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คำถามจากงานวิจัยในวันนี้ กรดไขมันทรานส์คืออะไร?